ร้าน ACME Device นะครับ จะมาทำการ test run นะฮะตัว DC Drive 4Q นะฮะที่เป็นแบบSCR Control นะฮะในคลิปก่อนเนี่ยผมจะ แนะนำตัวDC Drive ที่เป็น PWM Control นะฮะซึ่งอาจจะตอบสนองความเร็ว มอเตอร์ได้ดีกว่าพวก SCR แต่ว่าพวก SCR ก็ใช้เยอะในงานอุตสาหกรรม เช่นกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ลูกคลื่น Output Input แล้วลักษณะการ On Off องศาของตัว SCR นะฮะ ตัวนี้เป็น DC Drive นะฮะ SCR Control 4Q นะฮะ ตอนนี้ผมใช้หลอดไฟเป็นโหลดนะฮะ จริงๆต้องเป็นโหลดมอเตอร์แต่ผมใช้โหลดไฟ test นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแรงดัน output ที่ scope นะฮะ ลักษณะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแรงดัน input ก่อนนะครับ input 220 เป็นคลื่นไซน์50 เฮิรตซ์นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะฮะ เป็นคลื่นสายก็คือถ้ามองเนี่ยคือช่วงหนึ่งลูกคลื่นเนี่ยตัวเนี้ย นี่คือหนึ่งลูกคลื่น มีบวกมีลบ 50 เฮิรตซ์นะฮะ พอเราผ่าน DC Drive ที่เป็น SCR Control เนี่ย มันจะกลายเป็นแรงดันกระแสตรงนะครับ ซึ่งเป็น 100 เฮิรตซ์ นะฮะ เดี๋ยวผมลองปรับ output ให้มันออก 100% ก่อนนะ ก็เกือบ 100% ก็จากซีกลบก็จะ วงจรก็แปลงมาเป็นซีกบวก ก็ลูกคลื่นตัวนี้ฮะ เดิมอยู่ล่าง ตัวนี้เหมือนกันเดิมอยู่ล่าง จากไซน์นะฮะ ก็กลายเป็น 100 เฮิรตซ์DC นะฮะ การ control ก็เป็นการ control มุมนะฮะ มุมของแรงดันไฟฟ้านะฮะ โดยใช้ gate drive ไป trig ที่ trig ขณะองศาต่างๆของแรงดันนะฮะ ตัวนี้ trig ที่ 90 องศา นะฮะ 90 องศา จะ trig ประมาณสัก 20 องศา แรงดันก็จะออกน้อยลงมา trig น้อยๆ ที่องศาน้อยๆ แรงดันก็จะออกน้อยฮะ ถ้า trig ที่ 90% นะฮะโทษ trig ที่ 90 องศา แรงดันก็ออกประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าออกที่ 180 องศาเลย แรงดันก็ออกเต็มเลยฮะ ตอนนี้อาจจะเป็น forward อยู่นะฮะ ผมลองจ้ำ ที่ DC Drive นะให้มันเป็น reverse นะฮะ แรงดันก็จะออกฝั่งหนึ่งเป็นไฟลบ เมื่อกี้เป็นบวก เมื่อมาฝั่งลบก็ control เหมือนเดิมฮะ control มุมเหมือนเดิม control แรงดันได้เหมือนเดิม นะ control แรงดัน เป็น SCR นะฮะ control มุมของแรงดันไฟฟ้านะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคู่กับตัวหลอดไฟกับ output นะฮะ เมื่อหมุน ปรับ output นะฮะสังเกตว่าถ้าจ่ายที่ประมาณ 90 องศาแรงดันออกประมาณครึ่งแรงหลอดไฟจะดีประมาณนี้นะฮะเมื่อจ่ายเต็มเนี่ยหลอดไฟจะสว่างขึ้นการ trig ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ180 องศาหลอดก็จะสว่างขึ้น ถ้า trig แรงดันน้อยๆหลอดก็สว่างน้อยนะ trig องศาน้อยๆหลอดก็จะสว่างน้อย นะฮะ ลักษณะ output นะครับ output นะรู้สึกว่าจะเอาแรงดัน input 220 โวลต์ที่เป็น AC นะฮะ คูณด้วยรู้สึกว่าจะเป็น 0.9 ผมไม่มั่นใจคิดรู้สึกว่านะฮะเผื่อไม่ใช่อาจจะคูณ 0.9 จะเป็นแรงดัน DC output สูงสุดนะฮะ เป็น output นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัว DC Drive ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามองนะฮะ ตัวด้านล่างตัวนี้นะจะเป็น SCR นะฮะ SCR พวกนี้นะฮะ SCR มีด้วยกันทั้งหมดก็คือ4 ชุดนะครับ ส่วนตัวบนก็จะเป็นบอร์ด control นะฮะ วันนี้เป็นหม้อแปลง isolate เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ control องศาของแรงดันไฟฟ้านะฮะ ดูกันฮะสนใจ หรือว่ามีปัญหาเรื่อง DC Drive นะฮะหรือว่าจะเป็นงานซ่อมเนี่ยติดต่อได้ที่ร้าน ACME Device นะฮะ บริการงานซ่อมพวกอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะฮะ ติดต่อเบอร์โทรนะฮะ081นะครับ7733201นะฮะติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ หรือว่า ปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายฮะ ตรวจเช็คหรือว่าเสนอราคาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ